วันนี้หนูรู้สึกหนูสังเกตแล้วหนูก็รับรู้อะไรหลายอย่างแล้วหนูแค่รู้สึกว่า ทุกอย่างมันบังคับให้ หนูต้องร้าย กับไอริสบอกให้บอกกี้ว่าแบบมันไงแบบกี้ชัดเจนกับอุ้ยได้ไหม
อะไรนะใครบอกนะ
ให้ชัดเจนกับอุ้ยได้ไหม
ไอริสบอก
ไอริสมาบอกว่าอุ้ยมาบอกอย่างนี้หรอชัดเจนได้ไหม
อุ้ยคือไปเอาใหม่
หมายถึงว่าไอริสบอกว่าชัดเจนอุ้ยได้ไหมเพราะว่ามันชอบอุ้ยไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าอุ้ยฝากไอริสมาบอก
อุ้ยฝากไอริสมาบอก
ใครบอก
เขาว่าชัด
ขอถามพี่ได้ปะ ขอไปถามได้ไหมตรงนั้นได้ไหม
ได้
ไม่คือ
เดี๋ยวค่อยถามเดี๋ยว
ค่อยถามเดี๋ยวคุยก่อน
เพราะว่าถ้าสมมติกี้ชัดเจนที่จะเลือกเขาจริงๆชัดเจนที่จะเลือกเขาจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือ
โอเคละ
เขาก็จะโอเคกับกี้มากแล้วในวันนี้ถ้าไม่รู้ว่าจอยได้ยินหรือเปล่าตอนแรกกี้จะต้องนั่งอยู่ตรงนั้นใช่ไหมตอนแรก แต่เฌอแตม เดินวนไปแล้วก็นั่งแล้วก็พูดคำหนึ่งที่เคยพูดอะไรมั่นอะไรสักอย่างหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่ กี้รู้สึกเฟลนะแล้วกี้เลยแค่รู้สึกว่า จริงๆกี้สามารถเล่นกับอุ้ยได้แต่กี้รู้สึกว่าเขาต้องการทำอย่างนั้น
ฝากอลิสไปบอกพี่ว่าให้ชัดเจนอะ
ฝากบอกพี่แล้วชัดเจนไม่นะ
เอา
อะไรพี่โดไปแล้วยังมาแกล้ง
ไม่ได้บอกนะให้ชัดเจนนะบอกว่าคุณก็ต้องพยายามที่จะทำคะแนนขึ้นมา
อ๋อ
คืออะไรชัดเจนอะไร
ตีความผิด
ให้กี้ชัดเจนถ้าแบบเหมือนชอบ
อันนี้ กี้บอกว่า มาก็ฟังไปเลย
ฟังไปเลย
ทุกคนได้หมดหรือแม้กระทั่งวันนี้ใครอยากจะชอบเมฆมันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนมันก็ต้องยอมรับนะตรงนี้ให้ได้ด้วยถูกปะ คือเขาบอกว่า อะไรนะ
ไม่เขาก็บอกว่าแบบเหมือนอย่างแบบอันเนี้ยเขาก็คือมีใจแล้วคือเนี้ยก็เป็นที่หนึ่งใช่ไหมที่สองที่สามทีเนี้ยเหมือนว่าพี่อุ้ยอ่ะก็ฝากไอริสมาบอกเขาว่าถ้าแบบ ชอบอ่ะก็ให้ชัดเจน แล้วก็เหมือนเขาอ่ะก็จะ
ไม่พี่พูดกับไอริสคำนี้แต่พี่พูดกับไอริส
อ๋อว่าให้ไอริสชัดเจนกับพี่
แต่ว่าพี่ไอริส
พี่บอมอ๋อ
แต่ว่าพี่ไอริสเนี่ยไปตีความว่าให้เป็นสารไปบอก
กี้
ว่าให้กี้อ่ะชัดเจนกับพี่อุ้ย
ใช่เพราะว่าเขามาคุยเรื่องคนนู้นอย่างเดียวเลยที่เขาคุยกับพี่
แต่งสารเก่งอีกแล้ว
ก็บอกแล้ว กองก่อนนะ
เขาอยากกลับเขาก็พูดว่าเขาอยากกลับเพราะว่าถ้าสมมติว่าอยู่นี่เขาก็ต้อง save นี่ save ใจทุกคน save ความรู้สึกว่าเขาก็ชอบอุ้ยถ้าเขาชัดเจนไปปุ๊บเขาก็ต้องมานี่
ไม่อยากทำร้ายน้อง
เห็นไหมเขาจะยังที่พี่
ฉันก็ดูไม่ออก
ก่อนไปอ่ะเห็นไหมล่ะ
งั้นเราก็ยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าเกิดรู้สึกยังไงก็แค่แสดงออกมา
ใช่ก็ต้องเรียกมาคุยนี่ก็ต้องยอมรับถึงเราจะรู้จักกันก่อน ก็เป็นไปตามนั้นแต่ถ้าเข้ามาปุ๊บเขาอยู่อ่ะเราก็ต้องแคร์ทุกคน ว่าถ้าเขาชอบ อุ้ยจริงก็ลองแสดงอุ้ยก็แล้วแต่ก็ลองคุยกันดู
ไอริสอะบอกเธอว่า ให้ชัด ว่าพี่อุ้ยฝากมาบอกว่าให้ชัดเจนใช่ไหม
บอกตอนไหนวันนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่พี่ถามเมื่อกี้ถามพี่อุ้ยแล้วพี่บอกว่าไอริสอะมาปรึกษาแกเรื่องบอมเบย์พี่อุ้ยก็บอกว่าถ้าชอบอะก็ไอริสอะไปชัดเจนกับบอมเบย์เลยไปถามพี่อุ้ยได้
ก็คือเป็นการเข้าใจผิด
แต่พี่อุ้ยก็รู้ว่ากี้ชอบก็ถ้าเขาชอบจริงๆก็ให้เขาทำคะแนนให้รู้ไปเลยว่าแบบชอบทำคะแนนขึ้นมา ประมาณนั้น
น้องอยากทำแล้วกี้ก็รู้ในสิ่งที่แตมพยายามทำกี้รู้กี้เคยเป็นแบบทุกอย่างที่แตมทำ
แตมทำอะไรที่พี่กี้เห็น
แตมก็พยายามคุยกับอุ้ย แตมก็พยายามอยู่กับอุ้ย
ก็
พี่เข้าใจแล้วพี่รู้พี่ถึงไม่เข้าไปยุ่งหรือไม่อะไรเลย พี่อยู่ในพื้นที่ของพี่แล้วพี่ก็ให้ทุกการสัมภาษณ์ด้วยว่า พี่สังเกตทุกอย่างแล้วมันก็จะมีมุมที่แบบอ่ะอุ้ยพยายามอย่างนี้นะแต่อุ้ยก็ เหมือนที่เขาพูดว่าแล้วทำไมกี้ไม่แสดงออกมาบ้าง แต่สิ่งที่กี้ save ที่สุดคือกี้อยาก save ใจเฌอแตม
พี่กี้สังเกตตั้งแต่ตอนไหน
อย่างมันเนี้ยที่พี่เห็นนะ ตอนแรกพี่จะนั่งตรงนั้น แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะผู้ชายนั่งแยกโต๊ะแล้วแต้มยืนอยู่ตรงนั้นตอนแรกแต้มก็เดินมานั่งตรงนี้ พี่ก็เลยคิดว่าโอเคแต้มต้องการจะนั่งตรงนั้น
แต่มันตอนนั้นพี่อุ้ยยังไม่ได้นั่งปะ
พี่อุ้ยกำลังจะนั่งไม่ตอนแรกพี่ยืนเก้าอี้อยู่ตรงนั้นแล้วอุ้ยกำลังจะนั่งตรงนั้นแล้วเสร็จ พอเขาบอกว่าอ่ะต้องกระจายนะ
แล้วเห็นแตมก็เห็นคนไม่นั่งสักทีแตมก็เลยไปนั่งแต่ไม่ได้ตั้งใจ
แต่พี่ก็ได้ยินในสิ่งที่แตมพูดนะ
ว่า
อะไรมันสักอย่างหนึ่ง
ก็เห็นคนไม่นั่งสักทีก็เลยเป็นฟีลว่านั่งแล้วเชิดอย่างเงี้ย แตมสาบานเลยนะว่าแต่ไม่รู้เลยว่าพี่กี้ชอบพี่อุ้ย
พี่กี้รู้เพราะพี่กี้ไม่แสดงเลย
เมื่อวานที่เล่นเกมอะที่พี่กี้เลือกอันดับ2อันดับ3แต่ไม่ได้คิดตามอะไรเลยแล้วแตมก็ไม่รู้ด้วยว่าอันดับ1คือพี่อุ้ย
ไม่พี่ไม่ได้บอกว่าแต่มันต้องคิดตามพี่ตลอดแล้วพี่ก็ไม่ได้อยากให้ใครมารู้ในจุดนี้ด้วย
คือเจตนา
พี่ก็ภาวนาว่าไม่อยากให้ออกมาอันดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะพี่ไม่อยากทำร้ายแตม
แล้วพี่กี้มารายการนี้เพื่ออะไรล่ะ
วันนี้หนูรู้สึกหนูสังเกตแล้วหนูก็รับรู้อะไรหลายอย่างแล้วหนูแค่รู้สึกว่า ทุกอย่างมันบังคับให้ หนูต้องร้าย